ขอเคล็ดลับการดูแลเรื่องกลิ่นของพี่ชัดๆอีกสักหนึ่งครั้ง
กลิ่นเนี่ยสำคัญที่สุดกลิ่นนั้นต้องมีคุณภาพกลิ่นนั้นต้องติดทนนานกลิ่นนั้นต้องมีการันตีและสิ่งที่พูดมาทั้งหมดรวมอยู่ในน้ำหอม Madame fin
เอาของมาตั้งเลยดีกว่า
วันนี้เอาสิ่งนี้มาให้ น้ำหอม Madame fin นะคะ สีม่วงนี้เป็นสีที่ ทรงพลังมี power นะเดี๋ยวเราฉีดให้ดู
อืม
หอมไหม
อืม
เห็นไหม
หอม
สีฟ้า หอมไหม
อืมอืม
ถ้ากลิ่นสะอาดสะอาดสดชื่นต้องสีฟ้า
ครับ
นะคะและอีกกลิ่นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นกลิ่นสี
ส้ม
เป็นกลิ่นแบบว่า สาวๆเห็นไหม แล้วเวลามันรวมกันอะ
มันดีขึ้น
กลิ่นมันก็กลายเป็นกลิ่นพิเศษเฉพาะตัวผสมกับกลิ่นเหงื่อของเรารับรองได้ว่าต่อให้ใช้ขวดเดียวกันกลิ่นออกมาก็ไม่เหมือนกันมันจึงเกิดลักษณะพิเศษคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาจากน้ำหอม Madame fin แล้วก็วันนี้นะน้องใหม่พาน้องใหม่มาเจอโรลออนตัวใหม่นะคะเรียกว่า Fix นะคะ ลดกลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อบำรุงผิวโลชั่นดอกไม้ของเราเนี่ยนอกจากหอมติดทนนานแล้วนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันยังเป็นครีมกันแดดด้วยคุณก่อนเข้าโปรโมชั่นนะคะคุณคะช่วยยกหูโทรศัพท์กันมานิดนึงนะคะหยิบขึ้นมาแล้ว add ไลน์มาที่ ไลน์ แอทฟิน หนึ่งหนึ่งหรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะเจนนิเฟอร์คิมมาทั้งทีต้องโปรดีงามสำหรับมาดามฟิน
มีอะไรบ้างครับ
มีสีส้มกับสีฟ้าสองขวดนี้
ครับ
สองขวดนี้เนี่ยนะคะราคาเกือบ สามพัน บาทวันนี้ราคาเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วถ้าคุณโทรมาทันตอนนี้เราจะแถมสีม่วงให้อีกหนึ่งเป็นสามแล้วนะจ๊ะ
อ่า
แล้วแถมฟิกซ์ให้อีกสองขวดนี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ อ่า
แล้วยังมีอีกนะจ๊ะมีโลชั่นดอกไม้สามหลอดใหญ่เลยนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะซื้อสองแถมหกเป็นแปดชิ้น
โอ้
แปดชิ้นเนี่ยราคาปกติเนี่ยนะ เจ็ดพัน กว่าบาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรไปที่
โทรไปที่ ศูนย์ สอง นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอท เอฟ ไอ เอ็น ฟิน หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
อ่าอืมและนี่ก็คือเคล็ดลับการดูแลตัวเองเรื่องกลิ่นของพี่คิมนะครับอ่ะ
ใช่